ประวัติ นางราณีวงศ์ลุน นางราณีวงศ์ลุนเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยเก้า ที่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี บริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาการเงิน และการธนาคาร จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง จบการศึกษาในระดับปริญญาโท ศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สาขารัฐศาสตร์ การปกครองจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการ เมื่อวันที่ สาม เดือนตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตำแหน่งนักพัฒนาชุมชน สังกัด สำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปฏิบัติราชการสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปฏิบัติราชการตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชน ฝ่ายแผนงานโครงการ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตำแหน่งนักพัฒนาชุมชน ระดับ หก สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชน ชำนาญการ กลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ตำแหน่งพัฒนาการอำเภอ ระดับชำนาญการอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ และอำเภอน้ำเกลี้ยง และอำเภอบึงบูร จังหวัดศรีสะเกษ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำแหน่งพัฒนาการอำเภอ ระดับชำนาญการพิเศษอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ และอำเภอจตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน และรักษาการในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายอำนวยการ สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดนนทบุรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดร้อยเอ็ด ผลงานที่ภาคภูมิใจ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ รางวัลนักวิชาการพัฒนาชุมชนดีเด่น จังหวัดร้อยเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รางวัลข้าราชการ และลูกจ้างดีเด่น กรมการพัฒนาชุมชน เขตตรวจราชการที่ สิบสาม ประเภทพัฒนาการอำเภอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัล ข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครุฑทองคำ และวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง พัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ด